เป็นไงคนอยุธยา เป็นไง เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ไอ้สสกุ๊กไก่ ไอ้สสไก่อ่อน เห็นหรือยัง ค้านนู่นค้านนี่ค้านจนได้เรื่องเลย เป็นไง รถไฟความเร็วสูงมาไหมอยุธยา ไม่มา เขาผ่านแล้ว เขาผ่านแล้วเขาไม่มาแล้ว เขาไม่มาแล้วเขาผ่านแล้ว นี่ไง ผลงานของเด็กรุ่นใหม่ เด็กส้นตีน เด็กรุ่นใหม่ เป็นไง คนทั้งจังหวัดหมายมั่นปั้นมืออยากจะมีรถไฟความเร็วสูง และเป็นไงผลงานของไอ้ เด็กระยำเด็กจังไรไอ้พรรคจังไรนี่ไง คนสมัยใหม่แหม นาง
เป็นไงล่ะชาวอยุธยาเป็นไงสมน้ำหน้าตอนนี้นะฮะป้าอยุธยาแกออกมาสมน้ำหน้าเลยตอนนี้ นะความเจริญเรียกว่าหยุดชะงักงัน นะครับเขากำลังจะสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะกำลังสร้างสร้างสร้างเสร็จที่อื่นนี่ก็เสร็จหมดแล้ว ก็เหลือไอ้ตรงอยุธยานี่แหละ ที่มันติด EIA นะหรือว่าเอ้ยมันจะเป็น ทำลายมรดกโลกหรือเปล่าไอ้ที่สสก้าวไกลมันคัดค้านนั่นนะครับ นะ แต่ว่าตึกสูงสร้างได้นะ ตึกสูงในอยุธยาสร้างได้แปลกไหม ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะฮะ โอ้โรงแรมตรงหลังห้างดังนี่สร้างสูงปี๊ดเลยนะ อย่างเงี้ยสร้างได้ นะแต่ทำไมรถไฟฟ้านะครับมันสร้างไม่ได้ ก็ชะงักงันกันไปผลงานลุงตู่ที่สร้างมาก็จะมาชะงักงันเพราะไอ้สสก้าวไกลนี่แหละมาคัดค้าน นะฮะ ขัดขวางความเจริญเขาสร้างมาโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจะเสร็จหมดแล้วนะตรงปากช่องนี่โอ้โหสวยงามอลังการครับท่านผู้ชม นะแอดมินไปมาเมื่อวันก่อน ไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมา โอ้โหขับผ่านปากช่องนี่คือแบบ โอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการมากนะ มันจะขับผ่านเป็นภูเขาอ่ะนะขับผ่านภูเขาแล้วเป็นภูเขาล้อมรอบอ่ะบริเวณนั้นอ่ะ นะ มันมีภูเขาล้อมรอบเลยแล้วเวลาหมอกลงเนี่ยนะโอ้โหสวยงามมากสวยงามสุดๆนะครับเนี่ยมันจะมีทัศนียภาพที่แบบสุดยอดมาก นะ อยากนั่งไวๆจริงอยากนั่งเร็วๆมากๆ นะ เนี่ยมันต้องมาสะดุดเพราะสถานีอยุธยาเนี่ยแหละ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะ ก็คัดค้านกันไปเรื่อยเปื่อย นะ ถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่นะแอดมินจะไปนั่งคนแรกเลย นะ จะไปชื่นชมความงามทัศนียภาพของภูเขาตรงปากช่องนะภูเขาตรงสระบุรีโอ้โห นะครับจะเป็นรถไฟที่เส้นที่สวยงามที่สุด นะ โอ้แล้วความเร็วสูงเลยวิ่งจากกรุงเทพนะไปถึงโคราชใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะวิ่งไป นึกสภาพแล้วมันจะสุดยอดขนาดไหน นะฮะ แล้วถ้าวิ่งไปอุบลไปหนองคายมันจะสุดยอดขนาดไหนใช่ไหม นะครับถ้าเสร็จขึ้นมาเมื่อไหร่นะโหมันจะเป็นผลงานที่ชิ้นโบแดงอันหนึ่งเลยนะ นะครับ แต่ว่าต้องมาติดชะงักตรงอยุธยานี่แหละนะ เนี่ยไอ้พวกขัดขวางความเจริญ นะครับขัดขวางความเจริญ นะ คนรุ่นใหม่นะทำอะไรก็ขวางเข้าไปหมดขอให้ได้ขวางขอให้ได้ค้านนะ เขาจะพัฒนาประเทศชาติให้มันเจริญรุ่งเรืองก็ไม่ได้ ใช่ไหมโอ้ถ้าเกิดว่ารถไฟความเร็วสูงมานี่นะ เขาเรียกว่าอะไร ที่ดินเนี่ยราคาขึ้นแบบ นะ ขึ้นแบบโห สนั่นหวั่นไหวอะนะครับไอ้ตรงที่โคราชเขาลงก็สร้างโรงเรียนในนี้เล่าโรงเรียนในเรืออากาศอะใช่ไหม อันนี้ก็เห็นมาโอ้ใหญ่โตอลังการสวยงามเป็นแบบ นะ น่าไปเรียนมากเลยอยากไปเรียนโรงเรียนในเรืออากาศเลย นะครับเวลาหน้าฝนมานี่โอ้โหสุดยอดมากนะ เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยนะยิ่งใหญ่อลังการนะสวยงามนะนี่ถ้าไม่มีลุงตู่นี่ก็ไม่มีหรอกรถไฟฟ้าความเร็วสูงอ่ะ ไอ้มินว่านะครับ นะประเทศไทยเราลุงตู่มีแต่สร้างแต่สร้างแต่สร้างอะนะ แต่ไอ้พวกนี้ก็มีแต่ขวางแต่ขวางแต่ขวางอะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ